สวัสดีค่ะ พบกับช่องโหราวาไรตี้และดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ถึงวันที่ สี่ กันยายน สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์โดยใช้หลักการวัลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการฟังได้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานของคุณโคจรได้มาตรฐานเป็นประค่ะ และเป็นราชาโชคนะคะ ไปอยู่ในภพพันธุ เล็งไปยังเรือนการงานค่ะ และในภพปัตตนินั้นมีดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรเป็นเกษตราธิบดี อยู่ร่วมกับดาวศุกร์เจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนปุตตะที่โคจรพักองศาถอยหลังมาอยู่ร่วมด้วยนะคะ และมีดาวศุกร์เจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนพันธุโคจรเล็งลัคนาราศีกุมค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวคณาราศีกุมจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานให้กับคุณค่ะ ได้รับโอกาสที่ดีจากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะ หรือคนรักคู่ครองค่ะ ที่แนะนำช่องทางที่ดีในเรื่องของการงานให้กับคุณนะคะ หรือคุณอาจจะต้องเข้าไปร่วมงานกับคนอื่นนะคะ หรือว่าไปช่วยคนอื่นแก้ไขปัญหาในเรื่องของงานค่ะ แต่งานต่างๆที่คุณเข้าไปร่วมรับผิดชอบนั้นนะคะ กลับส่งผลดีให้กับคุณอย่างมากค่ะ ตามมาตรฐานของดาวที่เป็นราชาโชคนั่นเองนะคะ แต่ว่าชาวคณาราศีกุมนะคะ ก็ต้องทุ่มเทให้กับในเรื่องของการงานด้วยเช่นกันค่ะ และสิ่งที่ต้องเตือนชาวคณาราศีกุมในเรื่องของการงานนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนั้นโคจรเป็นประด้วยค่ะ อาจจะมีเรื่องของความจุกจิกยุ่งยากใจเข้ามานะคะ ทำให้คุณนั้นหงุดหงิดอารมณ์เสียได้ค่ะ ก็ขอให้ชาวคณาราศีกุมนะคะ ระวังในเรื่องอารมณ์ของตัวเองให้มากๆค่ะ เพราะว่าจะส่งผลเสียกับในเรื่องความสำเร็จต่างๆ ในเรื่องของการงานที่คุณจะได้รับนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินของชาวคณาราศีกุมในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีที่เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการเงิน และก็เป็นเจ้าเรือนลาภะ โคจรเป็นเกษตราธิบดีไปอยู่ในภพกระดุมพาเรือนการเงินค่ะ ส่งผลให้ชาวคณาราศีกุมนะคะ จะมีวาสนาดีในเรื่องของการเงินค่ะ การที่คุณได้รับการสนับสนุนแนะนำช่องทางที่ดีในเรื่องของการงานนะคะ ก็ส่งผลทำให้คุณนั้นมีรายได้การเงินเข้ามาตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์จะมีโชคลาภการเงินเข้ามาแบบที่คุณคาดไม่ถึงด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกุมในสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่ยังโสดค่ะ จะมีคนมาจีบคุณนะคะ หรือคุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องความรักค่ะ มีโอกาสจะพบรักจากการติดต่องานค่ะ หรือว่าทำธุรกิจการงานร่วมกันนะคะ แต่คุณก็ต้องระวังด้วยค่ะ เพราะว่าดาวศุกร์ที่เล็งรักนั้นก็เป็นบิณฑบาตนะคะ ระวังจะไปเจอกับคนที่มีคนรักมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วด้วยค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักมีคู่แล้วก็มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คู่ครองคนรักอาจจะต้องเดินทางบ่อยในสัปดาห์นี้ค่ะ และก็ขอให้ชาวคณาราศีกุมนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์การใช้คำพูดและก็การแสดงออกกับคนรักด้วยนะคะ ก็ขอให้ชาวคณาราศีกุมทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้โหราวาไรตี้และแพรพยากรณ์ด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากรับฟังคำพยากรณ์จากช่องโหราวาไรตี้ กดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะเราจะลงคลิปคำพยากรณ์ให้คุณฟังทุกสัปดาห์ค่ะ